มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งกับลูกชิ้นนะครับ นี่แหละ แล้วก็ผักเนาะ ผัก ตัวนี้กะหล่ำ ตัวนี้ผักบุ้ง ตัวนี้ผักกาดขาวเนาะครับ บักเขือ ตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงเนาะ ซื้อเข้ามา มา บาดนี้ นำมัน เป็นจั่งใด ซื้อกับเจ้าของตำเอง ตัวใดสิแซ่บกว่ากัน เหม็นลมหมดแล้ว โอ้ย ตัวนี้บักเขือซื้อมาโดนหลาย หยาบ ตุ้ยครับ แซ่บหลาย ตัวนี้ลูกชิ้นเนาะ ขาดอย่างเดียว ขาดไก่ย่าง มื้อนี้เขาผัดบ่ขี่รถผ่านหน้าเฮือน แม่ค้าขายไก่ย่างอยู่ ผักบุ้งนี่คือสิแก่ว่ะ คือสิออกดอก นัวดีขนาด ตัวนี้ซื้อมา 30 บาทครับ ราคาแบบบ้านนอกเฮาเนาะ คันแม่นแบบอยู่ในแบบกรุงเทพฯจั่งซี้เนี่ย น่าจะจักบาทวะนี่ 50 60 บ่ หรือจั่งใด เพราะว่าผมก็บ่ได้ไปโดนแล้วเนาะ ในกรุงเทพฯในเมือง ตัวนี้แบบแถวอีสานบ้านเฮาเนาะ แถวติดแบบชายแดน กะหล่ำ เบิ่งกะหล่ำสิกรอบบ่ บางอันหยาบๆ เด้ จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใด <laughs> ยำมันสิบ่ได้อะ ลูกชิ้นเนื้อ มะเขือเพิ่นก็ให้มาอยู่ประมาณเฟียงหนึ่ง เขือส้ม โอ้ย นึกว่าเปลือกเน่าเลย ผักบุ้งครับ สายตาบ่ดี เน็บ คำใหญ่ๆ โลด โอ้ย เบิ่งเป็นจั่งใดบัด เฮ้ย คำใหญ่หลาย กรอบอยู่ บางมื้อมันขิวคือแบบ คือจั่งเขาเจ้าใส่อิหยัง ผักบางเทื่อนะ จ้ำ มีหัวในเว้ย ผักบุ้งก็กรอบเนาะ เอ้ย นี่ ปลาแดกตอนน้อยๆ เขาปลาซิวว่ะ บ่ไหวแล้วครับ บ่เบิดดอก อิ่ม